สวัสดีทุกท่านเราอยู่กับช่อง Sumet IT เช่นเดิมเช่นเคย วันนี้เราอยู่กับการเปิดตัว Redmi Turbo 4 Pro 5G เป็นมือถือที่แบตเตอรี่ที่อยู่ที่ 7,550 มิลลิแอมป์ทุกคนแบตเตอรี่โคตรจะเยอะเลย ใครสนใจรุ่นนี้ฟังสเปคคร่าวๆก่อนเลยแล้วกัน เรื่องหน้าจอเนี่ย ให้หน้าจอใหญ่ที่ 6.83 นิ้วเป็นหน้าจอ Super AMOLED รุ่นนี้อัตราการสู้แสงแดดอยู่ที่ 1,600 nit บอกเลยว่าทุกคนสามารถเล่นกลางแจ้งได้แบบสบายๆเลย ส่วนสเปคของทางด้านกล้อง มีกล้องหลังถึง 2 ตัวเลนส์หลัก 50 ล้านพิกเซล มีกันสั่นภายในตัวเป็น OIS มาให้ด้วย ส่วนอีกเลนส์หนึ่งเป็นเลนส์ ultra wide ความละเอียดอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้ารุ่นนี้ให้มาที่ 20 ล้านพิกเซล ส่วนทางด้านของ CPU รุ่นนี้ได้เลือกใช้เป็น Snapdragon 8s Gen 4 ซึ่งบอกเลยว่าแรงแล้วก็เร็วมากๆ รุ่นนี้มีระบบระบายความร้อนแบบใหม่เพื่อในการใช้ CPU ที่แรงขนาดนี้ได้เนาะ ส่วนแบตเตอรี่แน่นอนทุกคนอยู่ที่ 7,550 มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จไวสูงสุดถึง 90 วัตต์ สามารถเปลี่ยนตัวเองเป็น power bank ได้ สามารถชาร์จเร็วสูงสุดให้กับเครื่องอื่นอยู่ที่ 22.5 วัตต์ ถามว่าเร็วไหมเร็วพอสมควรสำหรับการแปลงตัวเองเป็น power bank สำหรับมือถือนะครับ ส่วนระบบการเชื่อมต่อต่างๆ รุ่นนี้เป็น 5G แน่นอน รองรับ Wi-Fi 7 Bluetooth รุ่นนี้เป็น Bluetooth เวอร์ชัน5.4 ส่วนพอร์ตการเชื่อมต่อรุ่นนี้เป็นพอร์ต Type C แต่ไม่ได้บอกว่าเฮ้ยไปเจอชั่นเท่าไหร่นี่ไม่ได้บอกมา ส่วนรุ่นนี้สามารถใส่ซิมคู่ได้สำหรับใครที่อยากใช้ซิมคู่ก็สามารถจัดใส่มาได้เหมือนกัน มีเซ็นเซอร์เป็นสแกนลายนิ้วมือใต้หน้าจอ แล้วก็สแกนใบหน้ามาให้ แล้วก็ยังรองรับมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่นเป็น IP68 ก็บอกเลยว่าทนทานตกน้ำตกอะไรได้ แต่ว่าอย่าไปตกน้ำบ่อยๆพังนะครับ โอเคทุกคนเข้าสู่ช่วงสรุปสเปค แล้วก็บอกสเปคเพิ่มเติมข้อดีข้อเสียอะไรยังไงของแถมมีอะไรบ้างฟังมาต่อเลยแล้วกันทุกคน โอเคเอาข้อดีก่อนเลยกันรุ่นนี้สามารถเปลี่ยนตัวเองเป็น power bank ได้ บอกเลยว่าเอ้ยบางคนบอกเฮ้ยมันข้อดียังไงมันข้อดีหนึ่งเลยทุกคน บางคนใช้สำหรับการเดินทางหรือว่าทำงานต่างๆ พกโทรศัพท์ไปเครื่องหนึ่งสองเครื่อง บางคนต้องพก power bank เพิ่มไปด้วยนี่หนักกว่าเดิมอีก ถ้าซื้อรุ่นนี้มาปุ๊บมันต้องซื้อ power bank เพิ่มเพราะว่าแบตเตอรี่โคตรเยอะสองเครื่องน่าจะเพียงพอเพราะว่าแบตเตอรี่ 7,550 มิลลิแอมป์เลย แถมยังชาร์จเร็วให้กับเครื่องอื่นได้ถือว่าคุ้ม บางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ย 22 วัตต์เนี่ยมันเร็วยังไงบางแบรนด์เนี่ย เช่นแบรนด์ผลไม้ยังไม่มีการชาร์จเร็วสูงสุดมากขนาดนี้เลย โอเค ข้อดีหนึ่งข้อดีที่ 2 รุ่นนี้ หน้าจอใหญ่จริงไหมจริง 6.83 นิ้วถามว่าใหญ่ไหมใหญ่ Super AMOLED สแกนนิ้วมือใต้หน้าจอนี่คือข้อดีข้อที่ 3 แล้วก็มาพร้อมกับกันน้ำกันฝุ่นเป็น IP68 ถามว่าเฮ้ยมันทนทานแล้วมันกันน้ำกันฝุ่นได้จริงไหมก็กันน้ำกันฝุ่นได้จริง แต่ว่าอย่าทำตกน้ำบ่อยๆครับ ประกันก็หลุดพังได้ด้วยเครื่องอ่ะจริงๆ แล้วก็รุ่นนี้จะมีรุ่นสีพิเศษเป็นธีมของแฮร์รี่พอตเตอร์ถ้าใครสนใจอ่ะมีเหมือนกันก็จะมีเข็มจิ้มซิมเป็นธีมแฮร์รี่พอตเตอร์มาให้แล้วก็เคสแฮร์รี่พอตเตอร์แล้วก็จะมีตัวธีมที่เป็นแบบเวทมนต์แฮร์รี่พอตเตอร์ต่างๆ ก็มีมาให้ด้วย ส่วนทางด้านของราคาเอารุ่นปกติก่อนเลยแล้วกัน ตัวเริ่มต้นที่แรม 12 ROM 256 อยู่ที่ประมาณ 1,200 บาท ส่วนตัวแรม 12 ROM 512 ที่ 12,400 บาท ส่วนตัวรุ่นท็อปสุดของรุ่นนี้จะอยู่ที่แรม 16 ROM 1 TB อยู่ที่ 24,700 บาท ส่วนตัวราคารุ่นพิเศษที่เป็นธีมของแฮร์รี่พอตเตอร์จะอยู่ที่ 14,000 บาท รุ่นนี้จะเป็นตัวแรม 16 ROM 512 จะเป็นรุ่นสีพิเศษให้เลย ของแถมก็มีมาครบ ส่วนถ้าจะเข้าไทยผมว่าน่าจะไม่มีตัวรุ่นพิเศษเข้ามา ก็น่าจะเป็นตัวรุ่นธรรมดาคือรุ่นโปรมานะครับ ก็ถ้าใครสนใจรุ่นนี้ก็เก็บเงินรอกันได้เลยครับ เข้าไทยเมื่อไหร่เดี๋ยวผมพิมพ์บอกใต้คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยว่าใครสนใจอะไรยังไงนะ ก็โอเคขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะทุกคนเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ที่สำคัญเลยอย่าลืมคอมเมนต์นะทุกคนนะถ้าใครดูช่องทางไหนก็แล้วแต่อย่าลืมมาดูใน YouTube กันบ้างนะครับทุกคน ส่วนน้องๆหนูๆหรือพี่ๆคนไหนที่อยากเป็น VJ ใน TikTok ก็สามารถกดลิงก์ด้านล่างได้เลยทุกคน ถ้าใครอยากเข้ามาเป็นครอบครัวส่วนหนึ่งของสังกัดบลูโซนของพวกเราก็สามารถกดกันได้เลยนะครับผมนะบ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับ